หมวดที่สี่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ คำว่าพรหมวิหารนั้น แปลว่าธรรมะที่เป็นเรือนใจเป็นหลักใจ ของท่านที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นพรหม พรหมในคติศาสนาพราหมณ์นั้นจะมีสี่หน้า แต่พรหมคติในพระพุทธศาสนานั้นถือว่ามีคุณธรรมหลักอยู่สี่ประการ เป็นการมองคนตามสมควรแก่ฐานะนั้นๆ ท่านเรียงเป็นเมตตา แปลว่าความรักใคร่ปรารถนาที่จะให้เป็นสุข ลักษณะความรู้สึกเมตตาก็คือการ ยอมรับนับถือสถานะของบุคคลนั้น มีการมองเห็นเป็นสากล ว่าชีวิตของคนของสัตว์ทั้งหลายนั้น ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ ชีวิตแต่ละชีวิต จึงปรารถนาการอยู่ร่วมกัน อย่างไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน และต้องการจะ ให้อยู่โดยปกติสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน เราต้องการผลเหล่านั้นฉันใดคนอื่นสัตว์อื่นก็ ต้องการผลปรารถนาผลในลักษณะเช่นเดียวกันฉันนั้น แต่การที่จะเจริญเดินมาถึงเมตตาได้นั้น มันก็ไต่อันดับมาจากศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลข้อแรกข้อปาณาติปาตา ภายในจิตใจเรานั้นจะต้องไม่โกรธ ไม่อาฆาตพยาบาทใครคนใดคนหนึ่งอยู่ แต่ถ้ายังมีใครที่เราโกรธเราอาฆาตพยาบาทอยู่ก็อย่าไปเริ่มแผ่เมตตาแก่คนเหล่านั้นก่อน ให้มาเริ่มที่ตน แล้วก็กระจายไปที่คนที่เรามีความรู้สึกที่เป็นกลางๆรู้สึกเคารพนับถือรู้สึกรัก รักกันฉันญาติฉันเพื่อน แล้วก็ตั้งใจแผ่ไปเรื่อยๆแม้คนที่ เป็นศัตรูหรือคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามซึ่งใกล้ต่อราคะ ก็สามารถทำใจเกิดเมตตาได้ แต่ข้อที่พึงตระหนักและสำเนียกไว้เป็นหลักก็คือว่าเมตตานั้นมีข้าศึกโดยตรงคือความโกรธหรือความอาฆาตพยาบาท ตามปกติแล้วท่านใช้มองสัตว์ทั้งหลายเป็นอารมณ์ คือสอนให้บุคคลสร้างความรู้สึกต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายด้วยเมตตา มีความรักมีความปรารถนาดี เพราะยังถือว่าสัตว์ทั้งปวงต้องการผลโดยนัยดังกล่าว ตนเองก็ไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาทคนสัตว์เหล่านั้น และในขณะเดียวกันก็มีค่าความรู้สึกใกล้ๆ ท่านเรียงไว้หลายระดับระดับแรกก็ค่อนข้างจะแรงเรียกว่ากามราคะ คือความกำหนัดด้วยอำนาจของความใคร่ หรือความรู้สึกความต้องการในทางเพศ แต่ลองสังเกตเรามุ่งดีปรารถนาดีต่อคนที่เรามีความกำหนัดเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าจะเน้นไปที่สุขสัมผัสทางเนื้อหนัง ถ้ามีการตอบสนอง ความปรารถนาดีของเราความพอใจของเรา เราจะเกิดมีความชื่นชมยินดีมีความกำหนัดรักใคร่พอใจ แต่ถ้าไม่มีการตอบสนองก็จะเกิดเป็นโทสะ คือเป็นการประทุษร้ายต่อบุคคลเหล่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นเกิดเปลี่ยนแปลงไปเราจะเกิดความโศก เพราะการเปลี่ยนแปลงไปของบุคคลเหล่านั้น อีกประการหนึ่งที่เรียกเกียหสิตะเปมะ เป็นความรักในฐานะครอบครัวก็เรียกว่ารักกันฉันครอบครัว พึงสังเกตว่าลักษณะของเมตตาสูงขึ้น ลักษณะการอยู่ร่วมกันฉันมิตรเพิ่มขึ้น แต่ก็มีความกำหนัดความรักใคร่ความพอใจในทางเพศคือมีความต้องการตอบสนองทางเพศอยู่ เพราะถ้าเกิดไม่มีการตอบสนองหรือขัดใจก็จะเกิดโทสะ หรือคนในครอบครัวของเราโดยเฉพาะคู่สามีภรรยา มีความเปลี่ยนแปลงไปตายไป หรือประสบปัญหานั้นเราจะเกิดความโศก ซึ่งแต่ละอย่างนั้นที่จริงเป็นอุปสรรคของเมตตา อีกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่า เปมะก็คือความรัก ซึ่งจะออกมาลักษณะอย่างเดียวกัน เพียงแต่ว่าความเข้มข้นของความรู้สึกเหล่านี้จะยิ่งหย่อนแตกต่างกันเท่านั้นเอง แนวที่เรียกว่าญาณสตเปมะคือความรักกันฉันครอบครัวนั้นจะมีการประนีประนอมสูง จะมีการอดกลั้นอดทนสูงจะมีการให้อภัย การเลิกแล้วต่อกันได้ง่าย แสดงว่าอาการของเมตตามันเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ผลเมตตาก็คือการตั้งความปรารถนาที่จะเห็นคนสัตว์ อยู่ร่วมกันโดยไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกันในแต่ละชีวิตอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน ในส่วนธรรมปฏิบัติเรื่องอะไรที่พูดได้ ก็พูดกับเขาโดยเมตตา จะพูดกับเขาหรือพูดถึงเขาก็ตามพูดโดยเมตตา มีจะทำอะไรที่เกี่ยวกับคนอื่นก็ทำไปด้วยเมตตามุ่งดีปรารถนาดีต่อเขา ไม่ทำด้วยความอาฆาตพยาบาท และจากนั้นก็ขยายความรู้สึกแผ่ไปเรื่อยๆแต่แนวที่เป็นกรรมฐานเป็นเรื่องของการสร้างความรู้สึก ปรารถนาผลดีงามดังกล่าวให้เกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตาม แต่การแผ่เมตตานั้นน่าจะแบ่งเป็นสองระดับระดับหนึ่งเนี่ยจิตใจเราไม่เข้มแข็งมากพอท่านเรียกว่า โอทิสภาวนาคือแผ่โดยเจาะจงกลุ่มบุคคลนั้นบุคคลนี้ต้องการอย่าให้มีเวรอย่าให้มีภัยอย่าเบียดเบียนกัน แต่ละชีวิตอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตนเมื่อจิตใจเราเข้มแข็งมากขึ้น ก็สร้างความรู้สึกเหล่านั้นแผ่ไปในสากลจักรวาล ที่เราสวดแผ่เมตตาวสเพสตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง เป็นเรื่องจะต้องฝึกปรือกระทำบ่อยๆอย่างต่อเนื่องจนเป็นเรือนจิตที่เรียกว่าเมตตาวิหารี คือจิตนั้นอยู่ในเมตตา กลายเป็นภูมิธรรมกลายเป็นภูมิจิต แล้วก็ทำให้จิตมีภูมิฐาน มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ด้วยคุณคือเมตตาธรรม ข้อต่อไปกรุณาท่านเรียกว่าพรหมวิหารเหมือนกัน แปลความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ เป็นการมองคนสัตว์ที่ประสบปัญหาเป็นเป้าหมาย แต่การมองอย่างนี้เป็นสังเกตว่าถ้าเราไม่มีเมตตาอยู่ก่อนเนี่ย ไปเกิดกรุณาได้ยาก เพราะภายในพื้นจิตใจของคนนั้น มันมีความคิดเบียดเบียน มักจะซ้ำเติมคนที่ประสบปัญหา เช่นมีการกล่าวหามีการโจทย์ใครว่าทำความชั่วความผิดคนจะ ยอมรับนับถือไปในทันที คนถูกกล่าวหาเป็นฆาตกรคนจะมีความรู้สึกร่วมทันทีว่าคนคนนี้เป็นฆาตกร คนถูกกล่าวหาเป็นขโมยคนจะมีความรู้สึกร่วมทันทีว่าคนนี้เป็นขโมย แต่นี้เป็นเพราะอะไรเพราะภายในใจเรานั้นมีความริษยาอยู่ ลักษณะเหล่านี้ มีความคิดเบียดเบียนอยู่ ลักษณะเหล่านี้จึงเป็นอาการทั่วไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก กรณีพึงสังเกตดู เป็นสุนัขจะเป็นไก่จะเป็นนกจะเป็นอะไรก็ตาม เวลาเขาเกิดทะเลาะกัน ถ้าตัวหนึ่งตั้งท่าจะสู้ มันก็โยกไปโยกมาก็ขู่คำรามกันนั่นเอง ไม่มีใครกล้าเข้ามา แม้ควายหนึ่งจะมีเพื่อนมากมันก็ไม่กล้าเข้ามาแย่ แต่ว่าพอหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันเกิดวิ่งหนีเนี่ยหมาทั้งฝูงนั้นจะไล่ตาม แล้วถ้าแกวิ่งหนีก็ไล่ทันแกไม่สู้เนี่ยจะถูกรุมกัด แต่ถ้าแกหันหน้าสู้เนี่ยพวกนี้จะชะงัก เพราะอะไรเพราะในความรู้สึกเบียดเบียนเนี่ยสัตว์มันรู้สึกมันมีความกลัวอยู่ด้วย <coughs> มันแสดงอาการของกามของกินของนอนของกลัว ออกมาเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นพฤติกรรมที่ทั่วไปแก่คนและสัตว์ทั้งหลายดังนั้นพระเจ้าจึงสอนเน้นที่เมตตา เป็นหลักเอาไว้ก่อน กรุณานั้นมีสัตว์ที่ประสบความทุกข์ประสบปัญหาก็เรียกว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาประสบความทุกข์นี่เป็นอารมณ์ คือเราเกิดกรุณาต่อเขา ต้องการจะช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่เขา แต่ในขณะเดียวกันกรุณาก็มีข้าศึกที่ตรงกันข้ามกับตัวเองคือวิหิงสาดังกล่าวได้แก่ความคิดเบียดเบียน มักจะหนักไปทางซ้ำเติม อย่างที่โบราณท่านสอนเอาไว้ว่าไม้ล้มค้ำได้คนล้มอย่าค้ำ แต่ลองสังเกตว่า คนโดยทั่วๆไปนั้นพอเพื่อนล้มยังไม่ทันล้มเลยกระทืบเลย นั่นคือธรรมชาติของสัตว์โลกเป็นวิญญาณดิบๆที่มีอยู่ภายในจิตที่เรียกว่าวิหิงสา หรือความเบียดเบียน และในขณะเดียวกันก็มีข้าศึกใกล้แต่เรียกว่าโศกจิต ถึงสังเกตว่าคนบางคนประสบปัญหาเราก็ไปช่วยเหลือเขาแต่ในสุดเราช่วยเขาไม่ได้ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ อันนั้นที่จริงไม่ใช่อาการกรุณาแต่เรียกว่าอาการของความโศก เพราะผู้ศึกษาพึงสังเกตว่ากรุณานั้นเป็นอริยมรรค ดังนั้นอาการที่ เราแสดงออกเมื่อ คนสัตว์ที่เราช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์แต่กลับไม่สามารถจะช่วยได้ เราก็ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจนั้นถ้าเรียกว่าโศกจิตคือจิตที่มีความโศก มันเป็นอาการของทุกขสัจ กรุณานั้นเป็นมรรคสัจ เป็นสัมมาสังกัปปะ วิหิงสานั้นเป็น มิจฉาสังกัปปะ คือความดำริในทางที่ผิด แต่กรุณานั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ คือความดำริในทางที่ชอบ แต่ความโศกนั้นเป็นทุกข์ เพราะงั้น บุคคลจะต้องมีการตรวจสอบว่าในขณะที่เกิดจิตกรุณานั้น มันมีอาการของความโศกเจืออยู่ด้วยหรือเปล่ามันมีอาการของความเบียดเบียนเนี่ยเจืออยู่ด้วยหรือเปล่า ถ้าเห็นว่ายังมีเจืออยู่ มันก็ต้องพยายามที่จะเพิ่มปริมาณของความกรุณาขึ้นไปในจิต โดยพยายามที่จะ สร้างความรู้สึก ต้องการจะเห็นคนสัตว์ซึ่งกำลังประสบปัญหาอยู่นั้นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่ กำลังประสบอยู่ ในภาคของธรรมะปฏิบัติ คือในกรณีที่ช่วยเหลือขวนขวายเพื่อ ให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ด้วยกายด้วยวาจาก็ทำไป แต่ว่าในชั้นกรรมฐานนั้นคือสร้างความรู้สึก ปรารถนาที่จะเห็นเขาหลุดรอดจากความทุกข์ เพราะการเหล่านั้นก็อยู่ไกล เช่นได้ข่าวเครื่องบินตก เราไปช่วยอะไรไม่ได้ แต่เราก็ตั้งอธิษฐานใจที่จะเห็นคนเหล่านั้น รอดมาจากภัยอันตราย ถึงแน่นอนไปหวัง 100% อะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยใจเราก็จะไม่หดหู่ เพราะ อุบัติภัยเหล่านั้น การสร้างความรู้สึกในระยะดังกล่าวคือแผ่ไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่ตัวเองเป็นฐานก่อนคือคิดถึงตัวเองแล้วก็ออกไปสู่คนที่เราเคารพนับถือ ก็ไปเรื่อยๆจนออกไปในทิศทั้งปวง ข้อที่3เรียกว่ามุทิตา แปลว่าความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เป็นสภาพของจิตที่มีความรู้สึกต่อคนที่เราเมตตา เป็นฐานอยู่ก่อน เราจึงมุทิตาออกมาได้ แต่นี้เป็นเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าใจเราไม่มีเมตตาต่อคนเหล่านั้นเนี่ย เวลาเห็นคนอื่นได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้รับความสุขเราจะรู้สึกริษยา จะถามว่าทำไมใจจึงริษยา ก็ตอบว่าเพราะใจเราอยากได้ลาภยศสรรเสริญสุขเหล่านั้นเสียเอง แต่เมื่อคนอื่นได้เราก็มีความริษยา บางความรู้สึกที่ออกมาเป็นมุทิตาได้ก็แสดงว่าคนนั้นเรามี เมตตาเป็นฐานอยู่ แสดงความเพลิดเพลินชื่นชมยินดีในการได้ดีของบุคคลเหล่านั้น แต่เป็นการกระทำที่บริสุทธิ์ใจ ต้องการให้เขา เสวยสุขด้วยลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญด้วยความสุขเหล่านั้นได้นาน แต่แสดงว่าใจที่เป็นอย่างนั้นมันขจัดความริษยาออกไปได้ความริษยาจึงตรงกันข้ามกับมุทิตา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มุทิตาบางอย่าง ซึ่งเป็นแฟชั่นที่ปรากฏกันในสังคม เห็นว่ามีคนใหญ่คนโตเขา มีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จตลอดถึงวันเกิดวันอะไรก็ตาม เราก็ไปแสดงมุทิตากับท่าน แต่ในขณะเดียวกันลึกๆเองก็ต้องการจะได้ของขวัญจะได้ของฝาก ต้องการรับความขอบใจความชื่นชมยินดีกับท่านหรือว่าต้องการหวังพึ่งท่านในโอกาสต่อไป อย่างนี้ท่านไม่เรียกว่าเป็นมุทิตา แต่ท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุณยะคือต้องการมีส่วนแบ่ง ในความเจริญก้าวหน้าของบุคคลเหล่านั้น แต่นั้นมุทิตาเนี่ย จึงเป็นพื้นจิตที่ ต้องการเห็นคนอื่นประสบสุขมีความเจริญก้าวหน้าในฐานะที่เขากำลังได้อยู่ ในกรณีนั้นๆ คือถ้าต้องการผลประโยชน์เพื่อตัวเองแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมุทิตา เราเห็นว่ามันเป็นอาการของความโลภถ้าได้เราก็อยากได้มาก ถ้าเกิดไม่ได้มันจะเกิดเป็นโทสะขึ้นมา ทั้งสองกรณีจึงไม่ใช่ธรรมะ การสร้างความรู้ตรงนี้ก็คือแผ่ไปโดยนัยยะดังกล่าว ก็ต่อไปเรียกว่าอุเบกขาพรหมวิหาร แปลว่าการทำใจวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจในเมื่อคนอื่นสัตว์อื่นประสบความพิบัติ ถือเป็นการแสดงเห็นว่าอุเบกขานั้นเป็นลักษณะของปัญญา ที่มีการเพ่งพินิจพิจารณาถึงสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง หลักการสำคัญที่ให้เกิดมุทิตาหลักการสำคัญที่เกิดอุเบกขาก็คือ การพิจารณาตามกฎของกรรม อย่างที่พระเจ้าทรงสอนให้บุคคลสาธยายว่าคนเรามีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แต่ในขณะเดียวกันอุเบกขานั้น มีอคติเป็นศัตรูที่ตรงกันข้าม คือคนเราไม่สามารถทำใจได้ ไม่สามารถจะทำใจวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจได้ เพราะใจมีอคติอยู่ แต่ในความเป็นอคตินั้นเองเราจะเห็นว่า มันมีการกำหนดสถานะของบุคคลด้วยความรักความชัง ที่เก็บสะสมไว้ภายในใจ เพราะทุกจุดของธรรมะปฏิบัติจึงต้องมีปัญญาเข้ากำกับ เพราะพระเมตตานั่นเองถ้าหากว่าขาดหลัก ขาดเหตุผลแล้วมันจะกลายเป็นอคติได้ จะเกิดความลำเอียงขึ้นมาได้เมตตาเกินไป โดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดี พระอุเบกขาที่บังเกิดขึ้น อุเบกขาจึงแปลว่าเข้าไปเพ่งดู ไม่กำหนดคนด้วยความรู้สึกรักชัง แต่มองคนเป็นสากลด้วยความเมตตาคือปรารถนาดีแบบสัพเพสัตตา แต่เราเห็นว่าคนที่เราแผ่เมตตาปรารถนาที่จะให้เขา อยู่ร่วมกันโดยไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกันให้แต่ละชีวิตอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตนนั้น ถ้าเป็นไปตามที่เราปรารถนา เราก็จะเกิดมุทิตา ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา เช่นเขาเกิดประสบความทุกข์ความเดือดร้อนเราก็เกิดกรุณา ก็แสดงว่าจิตมันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแต่ทีนี้บางกรณีเนี่ย เราจะใช้เมตตากรุณามุทิตาไม่ได้ พอจะใช้แล้วมันก็เกิดไม่ยุติธรรมไม่เที่ยงธรรมไม่เป็นธรรม แต่ในกรณีที่คนญาติพี่น้องของเราคนเรารักมากแล้วไป ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเช่นไปฆ่าคนตาย ถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาจับ ก็ถูกศาลตัดสินพิพากษาลงโทษ เราเห็นว่าในกรณีนี้เราใช้ธรรมะสามข้อข้างต้นไม่ได้เลย นอกจากใช้อุเบกขาพิจารณาในแง่ของกรรม แต่ถ้าคนเหล่านั้นเป็นคนที่เรามีความรู้สึกไม่ชอบ เราก็ใช้ธรรมะอีกสามข้อไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่อุเบกขา ก็จะเกิดอาการวิหิงสาคือจะออกมาในแนวคือซ้ำเติมเขา วิหิงสาซึ่งตรงกันข้ามกับการุณา แล้วกลายเป็นการเพิ่มบาปให้แก่ตัวเองเขาประสบความทุกข์อยู่แล้วเราก็เพิ่มบาปเขาประสบทุกข์ในที่สุดเราก็ประสบทุกข์เพราะบาป ที่อาศัยเขาแล้วก็ทำลงไป เพราะในกรณีท่านก็สอนเรื่อง ให้ทำใจไม่ยินดียินร้าย ไม่ว่าคนนั้นจะคนที่เรารักหรือคนที่เราชังหรือคนที่เราเฉยๆก็ตามแต่จะมองไปตามกระบวนการของกรรม เนื่องจากพรหมวิหารเป็นเรือนใจเป็นหลักชีวิตของบุคคล แต่ก็สอนให้ศึกษาลักษณะของธรรมะทั้งสี่ประการนี้ว่า มันเหมือนกับคนพ่อแม่มีลูกอยู่สี่คน พ่อแม่มีความปรารถนาดีต่อลูกทุกคนคือเมตตาต่อลูกทุกคน แต่ว่าลูกคนหนึ่งป่วย แม่ก็จะเกิดกรุณา ลูกคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการศึกษาแม่ก็มุทิตา ลูกคนหนึ่งตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐานแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐานพ่อแม่ก็จะอุเบกขา เพราะฉะนั้นอุเบกขาเป็นเรือนพักใจ เป็นที่อยู่อาศัยของใจ ที่ท่านอุปมาไว้ว่าเมตตานั้นเหมือนบ้านทั้งหลัง กรุณานั้นเหมือนห้องน้ำกับห้องอาหารคือแก้ปัญหา เวลามีทุกข์ มุทิตานั้นเหมือนห้องรับแขก อุเบกขานั้นเหมือนห้องนอน ซึ่งถ้าหากว่าบุคคลปฏิบัติไปเหมาะควรแก่กรณีนั้นๆแล้วก็ใช้ห้องเหล่านั้นให้ถูกต้อง ตามภารกิจที่บังเกิดขึ้นในแต่ละขณะ คนก็สามารถอยู่ในบ้านในเรือนนั้นโดยปกติสุข ในการเจริญพรหมวิหารทั้งสี่ประการนั้น โดยหลักแล้วก็ทรงสอนในรูปของสร้างความรู้สึกให้แผ่ไป ปรารถนาที่จะเห็นคน หลุดพ้นจาก ความทุกข์ถ้าเขาประสบความทุกข์ ให้รักษาสมบัติต่างๆที่ตนได้อยู่ถ้าหากว่าเขาได้สมบัติมานี่เรียกว่ามีมุทิตา และเมื่อเขาเป็นไปตามกรรมเขาก็ทำใจสงบอยู่ด้วย กฎของกรรม ในพระบาลีนั้นพระเจ้าทรงแสดงถึงอานิสงส์ของเมตตาเอาไว้ว่า เมตตาที่บุคคลอบรมกระทำให้มากแล้วนั้น จะเป็นธรรมที่มีผลมีอานิสงส์มาก บางครั้งทรงแสดงว่าเมตตาเจโตวิมุตติคือจิตที่หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสโดยเมตตา ซึ่งเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะลัดนิ้วมือเดียว ก็เป็นธรรมมีผลมีอานิสงส์มากแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังทรงแสดงอานิสงส์ของเมตตาไว้ว่า บุคคลจะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาจะให้การคุ้มครองปกปักรักษา ไฟก็ดียาพิษก็ดีอาวุธก็ดีจะไม่สามารถทำอันตรายได้ จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เร็ว แล้วสีหน้าก็จะผ่องใส เนื่องจากฝึกปรือการใช้สติอยู่ ก่อนจะตายก็ไม่ลงตาย แล้วก็ ถ้าบำเพ็ญเพียรอยู่ อย่างต่อเนื่องนะ ยังไม่บรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคล ก็จะบังเกิดในพรหมโลกที่เขาเรียกว่า เจริญขึ้นไปจนเป็นเมตตาฌาน เพราะธรรมะคือเมตตาจึงเป็น พรหมวิหารจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อ โทสะจริตโดยตรง คนโทสะจริต เจริญกรรมฐานส่วนนี้ จิตใจก็จะมีความอ่อนโยนขึ้น ธรรมะทั้งสี่ประการนี้ทรงเรียกไว้สองจุด จุดหนึ่งเรียกว่าพรหมวิหาร จะสอนระดับศีลธรรมจรรยาและระดับของกรรมฐาน อีกชุดหนึ่งเรียกว่าอัมปปัญญาเป็นเน้นที่ตัวกรรมฐาน ได้เป็นการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโดย ในสัตว์ไม่มีประมาณ ผลกล่าวโดยสรุปก็คือเมตตานั้นมีสัตว์ทั่วไปเป็นอารมณ์ กรุณามีสัตว์ประสบความทุกข์เป็นอารมณ์มุทิตามีสัตว์ประสบความสุขเป็นอารมณ์ แต่อุเบกขานั้นมีสัตว์ประสบผลกรรม โดยเฉพาะยิ่งคือกรรมชั่ว เป็นอารมณ์ ซึ่งเป็นธรรมะปฏิบัติที่ทรงสอนให้เพิ่มพูนขึ้นภายในจิต และสามารถตั้งจิตปรารถนาแผ่ไปโดยนัยยะดังกล่าว นี่ก็เป็น พรหมวิหาร